ถมเงินลายใบเทศนะครับ ตัวชิ้นงานตัวนี้นะครับ เรียกว่าถ้วยชาถมเงินลายใบเทศนะครับกรรมวิธีการทำนะครับเดี๋ยวพูดถึง ตัวที่เป็นตัวแก้วก่อนนะครับตัวนี้ จะมี2ส่วนด้วยกันนะครับก็คือส่วนที่มันเป็นตัว รูปพันตัวแก้วนี้กับตัวที่เป็นตัวหูจับนะครับโดยวิธีการขึ้นรวบนะครับโดยจะมีแผ่นเงินตัดแผ่นเงินตามลักษณะ ขนาดของ ถ้วยชาตัวนี้ก่อนนะครับจากนั้นก็ใช้วิธีการเคาะขึ้นรูปนะครับโดยวิธีการรวบให้เงินเนี่ย รวบเข้าหากันนะครับจากนั้นก็เก็บผิวนะครับเก็บรูปทรงเก็บผิวแล้วก็ ดุนขอบขึ้นมานะครับส่วนที่เป็นตัวที่2ก็คือตัวที่เป็นหูจับนะครับหูจับตัวนี้ก็ใช้วิธีการ ดึงลวดนะครับดึงลวดเป็นเหลี่ยมก่อนนะครับและเสร็จแล้วก็มาดัดให้เข้าลักษณะของตัวที่เป็นหูจับนะครับให้เข้ากับแก้วตัวนี้นะครับเสร็จแล้วก็มาบัดกรีนะครับประกอบเข้าไปโดยใช้ความร้อนแล้วก็ใช้เชื้อบัดกรีเป็นตัวเชื่อม ลงไปนะครับส่วนลวดลายตัวนี้ก็จะเป็นลวดลายใบเทศนะครับและก็ดอกพุดตาลผสมกันอยู่นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเชื่อมลายไม่ทั้งใบนะครับ เนื่องด้วยว่าบางทีถ้าทั้งใบเนี่ยการใช้งานหรือว่าการรักษาเนี่ยบางทีมันอาจจะยากนะครับโดยเพราะว่าถ้วยชาเนี่ยเป็นลักษณะของการที่ต้องใช้ความร้อนนะครับเมื่อใช้ความร้อนแล้วไอตัวลายยาถมตัวเนี้ยเมื่อโดนความร้อนเนี่ยมันจะทำกิยานะครับ ช่างจึงคิดว่าให้มีลายประกอบแต่ไม่ต้องเยอะนะครับ ในส่วนที่2เรียกว่าถาดนะครับตัวถาดตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของเงินที่เป็นแผ่นเดียวนะครับได้ใช้วิธีการเคาะให้มี ก้นลงไปนะครับก้นก็จะลึกและก็นูนขึ้นมานิดหนึ่งเพื่ออะไรครับเพื่อรองรับตัวที่มันเป็นถ้วยชาตัวนี้นะครับถ้วยชาตัวนี้ก้นเนี่ยจะนูนนิดหนึ่ง จะต่ำลงไปนิดหนึ่งส่วนนี้จะเป็นนูนนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้มันรับกันถ้วยชาตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกนะครับไม่ให้ถ้วยชาเนี่ยเวลา เดินไปเสิร์ฟหรือว่าเดินถือไปเนี่ยมันจะไม่หลุดออกนะครับส่วนลวดลายตัวที่เป็น ตัวถาดนี้ก็จะเป็นลายดอกพุดตาลและก็ลายใบเทศผสมกันก็จะตอกทั้งใบส่วนตัวนี้จะไม่รับความร้อนมากนักนะครับไม่เหมือนกับตัวนี้ที่จะโดนความร้อนโดยตรงนะครับ ประโยชน์การใช้สอยนะครับชุดนี้ก็จะใช้ ในการ ใส่ชาใส่น้ำที่มีความร้อนนะครับ แล้วก็ใช้ พวกขุนนางพวกที่มียศถาบรรดาศักดิ์จะใช้ชุดถ้วยชาตัวนี้ที่เป็นถมเงินตัวนี้ครับ